จำนวนมาก
สวัสดีครับวันนี้ผม
หรืออำนวยการเพื่อนำรถยนต์และ
ได้มีโอกาสเดินทางมาที่สถานีตำรวจภูธรหนองบุญมากนะครับ เขตพื้นที่
ไปใช้ในการแข่งรถ
จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็เห็นว่ามีภารกิจ
เพื่อป้องกันหรือรักษาไว้
ทำลายของกลางท่อไอเสียเป็นการดัดแปลง
เพื่อความปลอดภัย อันเกิดจากการแข่ง
รถดัดแปลง
รถ
รถมอเตอร์ไซค์นะครับ
ในทางสาธารณะ
เห็นว่าจะมีการทำลาย
จากการปฏิบัติที่ผ่านมา
อุปกรณ์ส่วนควบนะครับก็เลยเดินทางมา
ทำให้สามารถตรวจยึด
ร่วมกิจกรรมและก็ถ่ายคลิปมาฝากกันว่าดูนะครับ
จับกุมทำให้การต่างๆได้เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะรถที่มีการ
อุปกรณ์ส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างเยอะพอสมควร
ดัดแปลงท่อไอเสียเสียงดังสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้แก่ประชาชน
เดี๋ยว มาเจอเขากำลัง
โดยสามารถตรวจยึด
ทำพิธีเปิดงานพอดีนะครับ
ท่อไอเสียจากความสมัครใจของ
การแข่งขันรถในทางที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ ก็เป็นทุกอย่างหนึ่งของชาวบ้านนะครับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ได้ตระหนักถึงความสำคัญ ได้ให้ความสำคัญกับนโยบายในการปราบปรามทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 3ตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็มีนโยบาย สอดรับกับนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ได้ ดำรงความเข้มนะครับในการปราบปรามการแข่งรถในทางมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะจังหวัดนครราชสีมานะครับ นอกจากเรื่องการแข่งขันรถในทางนะครับ ก็มี การกวดขันจับกุมนะครับ ทุกเดือนนะครับ เป็นนโยบายของทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาเกี่ยวกับเรื่องรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ การก่อเหตุร้ายนะครับ ชิงทรัพย์อะไรต่างๆรถที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนครับ ก็คนร้ายจะนำมาใช้นะครับ ก็ขอขอบคุณทางสภ.หนองบุญมากนะครับ ที่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการปราบปรามรถ แข่งรถในทาง แล้วก็ รถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ แล้วก็ปราบปรามเกี่ยวกับความผิด อื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับทำให้สภ.หนองบุญมากนะครับ แล้วก็ทางชาวอำเภอหนองบุญมากนะครับ มีความสงบสุขนะครับ อยู่อย่างเป็นมีความสุขนะครับ แล้วก็ ทำหน้าที่นะครับ สมกับเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับ เป็นที่น่าพอใจนะครับ ทุกโรงพักนะครับ อย่างหนองบุญมากเนี่ยยึด ทางท่อได้ประมาณ1,000 กว่าท่อนะครับ ก็คือมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับ คือ ทำมาเกือบปีนะครับ ก็ได้1,000 กว่านะครับ แล้วก็ ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับ ในการแจ้งเบาะแสนะครับ ในการแจ้งข่าวนะครับ แล้วก็ ความ ทุกอย่างจะสำเร็จได้ก็ต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายครับทั้งทางฝ่ายปกครอง ภาคประชาชนและก็ทางคณะกรรมการกตตรของสภ.ครับขอบคุณครับ
ครับก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ กิจกรรมทำลายของกลางจำพวกท่อไอเสีย ในเขตพื้นที่อำเภอหนองบุญมากหลังจากที่ตรวจยึดมาได้นะครับ ก็คือในส่วนนี้เป็นความสมัครใจของเจ้าของรถนะครับ ที่จะ สมัครใจให้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทำลาย ของกลางส่วนนี้ซึ่งได้มาหรือว่าติดตั้งโดยไม่ถูกต้องหรือติดตั้งโดยผิดกฎหมาย นี่ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งซึ่งจัดขึ้นในเขตพื้นที่ อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมาในวันนี้ที่มีโอกาสผ่านมาแล้วก็ ถ่ายภาพบรรยากาศการทำลาย ท่อไอเสียมา ให้ชมกันนะครับ และคิดว่าสถานีตำรวจอื่นๆก็น่าจะมีกิจกรรมลักษณะดังกล่าวเช่นเดียวกัน ฝากเตือนไปถึงเยาวชน หรือว่ากลุ่มบรรดาน้องๆวัยรุ่น ทั้งหลายที่ ชอบแต่งรถ มอเตอร์ไซค์นะครับ ก็หากโดนจับดำเนินคดีก็จะถูกจับกุมดำเนินคดี แล้วก็ ถูกนำของกลางมาทำลาย ลักษณะเดียวกันนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงไปเพียงแค่นี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ